นิ่งๆของเขา แต่มันไม่ได้เป็นความไม่ดีหรือความบกพร่องหรือความผิด เข้าใจไหมมีนา
ค่ะ
คือบางคนเป็นคนนิ่งๆแต่จะไปให้เขาทำจัดแจ๋มันก็
อืมอืม
มันตลกอยู่อย่าไปทำ
ค่ะ
อะไรที่ไม่ใช่ตัวเราอย่าไปทำตลก
ค่ะ ค่ะ เพราะนั่นแหละเป็นคอมเมนต์ที่วีนาได้มาเนาะเรื่องของแบบว่าดูเหมือนกับว่าวีนาเป็นคนปิดใช่ค่ะ
แต่ทุก คนชมว่าก็
ค่ะ
แล้วก็แนะนำเนาะ
ค่ะใช่ได้รับคำแนะนำเยอะค่ะแล้วก็ปรับเลยปรับแล้วตอนนี้พรุ่งนี้คือเปลี่ยนเลย
แต่บีดาเขา
แรงมาก
เป็นคนปรับตัวง่าย
ค่ะ
เป็นคนที่รู้บริบทว่า อะไรบอกมาให้ปรับ
ค่ะ
เขาผ่านจุดที่มันอ้อยอิงละ
อืมใช่ค่ะคือต้องรีบปรับเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่6 วันเพราะฉะนั้นไม่มีเวลาละ ก็คือพรุ่งนี้เลยตื่นมาปุ๊บสวิชเลยนะคะแม่ปุ้ยกลัวละ
เลิศ
เออ
ไม่ต้องกลัวทำไมเราทำได้มันก็ได้ดีกับเธอ
เออ ใช
ใช่ค่ะใช่เมื่อกี้ลองชุดราตรีแล้วแม่ปุ้ยเห็นชุดราตรียังคะ
่ อุ้ยมีคนให้มงกุฎด้วยค่ะ
เมื่อกี้มา
มีคนเปย์
ยังเหรอ
เมา
มงกุฎ
เฮ้ยเหรอคะมาว่าอะไรมาว่าอะไรแม่ปุ้ย
เลิศ ดูนะ นี่วีนาบอกเลยไอ้พวกไม่มาดู prelim
พลาดบอกเลยใช่
พลาด แล้วไปดูวัน final จะอ่องงงง
เอ
เออเพราะเป็นเรื่อง
prelim
อ
ราว prelim ต้อง
รีบไปเข้าไปจองเ
ใช
มา
พราะวี่นาจะปล่อยของชนิด หมดหน้าตัก
ใช่ค่ะเป็นลุคที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนไม่เคยทำไม่เคยใส่นะคะ
เออ
ตามคำใบ้
คือจะบอกว่าอะไรว่า ดูจากจอโทรทัศน์ดูจากมือถือดูจาก
ค่ะ
iPad ดูจากคอม บรรยากาศ feeling มันไม่ได้เข้าไปดูของจริง
ใช่ต้องมาอยู่ในฮอลล์มาได้ยินเสียงกรี๊ดมาได้แบบได้ยินเสียงนางงามเดินตึกตึกตึกบนเวทีอ่ะ
เนาะ โอ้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 
ต้องอย่างนั้นค่ะมันถึงจะแบบ
มาโดนดูชุดราตรี
feeling ได้
ใช่
โดนไฟสาด